สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับผมนะครับวันนี้ก็ อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆคือเก่าครับผม นะครับวันนี้อยู่คอกควายของพี่เขียวนะครับบ้านดอนขี้เหล็กตำบลนาคำอำเภอบ้านดุงครับพี่น้องนะครับจังหวัดอุดรธานี นะครับวันนี้พี่เขียวกับพี่อยู่ควายงามๆอยู่สองตัวนะครับมาเปิดราคาในมื้อนี้ เดี๋ยวจะไปสอบถามนะครับว่าพี่จะเปิดราคาอะไรบันได ไปเราชมกันเลยครับ พี่เขียวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็อยู่คอกควายกับพี่เขียวคือเก่านะครับมื้อนี้พี่เขียวมีแม่แบ่งตัวใหญ่มื้อนี้
สองตัวจ้า
สองตัวนะครับผมเอาตัวแรกกันก่อนเลย ตัวแรกได้ตั้งชื่อป่ะครับพี่
อันแม่อ่างทองจ้ะ
แม่อ่างทอง
จ้า
เสื้อไซส์เรากว่าเป็นไงเนาะพ่อหูบ่
กะควายบ้านๆเฮานี่ล่ะ
เว้ยบานอีสานไม่เท่าไหร่เนาะ
จ้า
โอ้แต่ว่าอ่างเป็นไง นะครับความสูงเท่าไหร่ครับพี่เขียวได้วัด
ร้อยสามเจ็ดสามแปดจ้ะ
ประกันไว้เท่าไหร่ครับ
สามเจ็ดจ้ะ
สามเจ็ดเนาะ
จ้ะ
โอ้แต่เพิ่นอ่างครับพี่น้องนะครับ อ่างใหญ่เลยนะครับ แม่อ่างทองนี่เพิ่นได้ลูกมาจากโตแล้วเนาะครับ
ลูกสามโตจ้ะ
ซีสีมาเนี่ยบ่ครับ
จ้ะ
ซีสีมาเนาะครับเนาะ อ๋อพี่น้องนะครับ ยาวนะครับ สายอ่างเลยนะครับผู้ใดมักสายอ่างนะครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับผม อ่างอ่างง่ายๆเลยนะครับนี่ เชื่องบ่พี่เขียว
เชื่องจ้ะ
เชื่องอยู่เนาะเป็นจะกินยากิน <laughs> โอ้นะครับ ตอนนี้สถานะเป็นเป็นไงได้
อันเพิ่งทับโตได้ อาทิตย์หนึ่งจ้ะ
ได้อาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะ
ของลูกปังแปดริ้ว
ไอ พ่อพันธุ์ยังเนาะ
พอพรเทพจ้ะ
อ่าพ่อพันธุ์เทพเนาะเป็น
จ้ะ
อ่าลูกไส้ของปลาปังนะครับเจ้าพรเทพกะโอ้นะครับ
จ้ะ
ไงนะครับก็เอาไปรุ่นเนาะเนาะ เอาไปรุ่นท่องเอานะครับผมเพิ่งผสมเจ้าพรเทพผสมโตไปนะครับผสมโตกับเปอร์เซ็นต์กับเศรษฐกิจหลาย
จ้ะ
นะครับแม่อ่างทองกะ นะครับเป็น ลูกตัวที่สี่โอ้แต่เพิ่นหนาเลยเนาะ หนาอ่าง
จ้ะ
นะครับนี่ ตำนงตำนี้มีบ่พี่เขียว
บ่มีจ้ะ
บ่มีนะครับเนาะนี่ นะครับนี่ ของข้อก็มีอยู่นะครับเนื้อหนังก็ดี นะครับของแม่อ่างทองเบิ่งอ่างเพิ่นเหมือน นะครับ อ่างใหญ่ๆเลยเล็บแข้งเล็บขาดีเนาะเนาะ
จ้ะ
แข้งเล็บขาดี หางยาวเลื่อยคอนะครับ หัวนมตีเต้าครบนะครับนี่ จิ้มน้อยนะครับอ่างอีดีนะครับพี่น้อง งามๆเลยนะครับคนข้อเป็น ตันๆเลยนะครับ ของแม่อ่างทองนะครับ ไกลๆกันก่อนนะครับนี่ ใส่เจ้าพรเทพไว้นะครับ พรเทพก็สูงร้อยหกสิบกว่านะครับหนาลึกเลยนะครับ เมื่อตำก็เคยไปเห็นตัวจริงแล้วนะครับวันนี้ เพิ่นมีเพิ่นให้ใบเบิ่งสุดตอนนี้เจ้าพรเทพนี่
จ้ะ ให้อยู่จ้ะ
ให้อยู่เนาะเพราะว่าผมไปรอบก่อนเพิ่นว่ามีใบอยู่นะ
จ้ะ บ่ได้เอามา
เดี๋ยวมาเนาะแม่นบ่
<laughs> แม่น
ครับของพ่อเพิ่นนั่นเจ้าของพรเทพมีใบผสมให้
จ้ะเพิ่นเฮ็ดใบแล้ว
นะครับผสมโตให้นะครับนี่ วันนี้ นะครับแม่อ่างทองเนาะเนาะใส่เจ้าพรเทพไว้นะครับ
จ้ะ
ในอาทิตย์หนึ่งนะครับ พี่เขียวจะเปิดไปแล้วไหมครับพี่ราคา
เก้าสิบห้าจ้ะ
เก้าหมื่นห้าเลยเนาะ
เก้าหมื่นห้าจ้ะ
เก้าหมื่นห้านะครับผมนี่นะครับพี่น้องมักสายอ่างครับผมนะครับพี่เขียวก็เปิดตัวแรกไว้นะครับแม่อ่างทองนะครับอ่างอีดีครับพี่น้องนี่ นะครับอ่างใหญ่เลยนะครับนี่ ลึกเลยนะครับเก้าหมื่นห้าพัน นะครับก็เอาไปรุ่นทองเอานะครับนี่ แต่ผสมให้แล้ว นะครับนี่หัวใหญ่ดีนะครับเขาเปิดสวยเลยนะครับนี่ เปิดไว้นะครับแม่อ่างทองเก้าหมื่นห้านะครับนี่ต่อรองนะครับพี่เขียวนี่
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองเลยเนาะครับเนาะนี่ครับโอ้อ่างดีครับพี่น้องนี่นะครับ สายอ่างสายนี่นะครับลึกๆยาวๆนี่นะครับ โอ้ใส่โจกก้นเทียบไว้นะครับเก้าหมื่นห้าพี่เขียวน้องขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปดจ้ะ
ครับผม
สามเก้าสาม
ครับผม
สี่ห้าสามแปด
สี่ห้าสามแปดเนาะเอาเปิดตัวแรกนะครับแม่อ่างทองไว้นะครับตัวแรกของพี่เขียว
จ้ะ มีซื้อลูก
เอาตัวสองนะครับพี่เขียวครับครับพี่เขียวเป็นแม่ที่สองเลยเนาะ
จ้ะ
แม่ที่สองในตังซื้อป่ะครับเนี่ย
แม่คำแก้วจ้ะ
คำแก้ว
คำแก้ว
น้องคำแก้วแม่คำแก้วเนาะ
จ้ะ
แม่คำแก้วนี่เพิ่นเสื้อไซส์เรากว่าเป็นนี่
กะควายบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้ะ
คุยอีสานมันเท่านี้เนาะ
จ้ะ
โอ้แต่เพิ่น
แต่ว่าสีสูงเนี่ย
สูงอะไรมันเนี่ย สูงสุดเลยเนี่ย
ร้อยสี่สิบจ้ะ
ประกันเลยเนาะ
ประกันร้อยสามเก้า
ประกันร้อยสามเก้านะครับผมโอ้ สูงเลยนะครับพี่น้องร้อยสี่สิบนะครับพี่เขียวประกันไม่ร้อยสามสิบเก้านะครับผมนี่ เขาเปิดดีอยู่เชื่องป่ะพี่
เชื่องจ้ะ
เชื่องอยู่เนาะ ผมไม่ไม่กับเบิดตื่นมายังนะครับอ่องข้อครบนะครับเออบอกข้าวง่ายเลยนะครับเล็บแข้งเล็บขาดีเลยเนาะ
จ้ะดี
อืม ไปหูหักนิดนึงครับพี่น้องนี่นะครับ เขามันเปิดสวยเลยนี่นะครับ ข้อสวยนะครับควรเกี่ยวมากนะครับผมนี่ตกสวงพอดีนะครับหาเงินหาทอง นะครับ หางยาวเลื่อยคอนะครับ หัวนมสีเต้านะครับงามๆเลยนะครับหัวนมสีชมพูนะครับพี่เขียวมันแม่คำแก้วเพิ่นได้ลูกไม่ตัวละเอียด
ลูกสองในท้องจ้ะ
ลูกสองในท้องตอนนี้เพิ่นท้องได้จะเดือนแล้วครับ
ท้องได้แปดเดือนจ้ะ
ประกันเลยป่ะพี่
ประกันแปดเดือน
ประกันแปดเดือนเลยเนาะเอาไปกินน่องตัวนี้
จ้ะ
นะครับเอาไปรุ่นน่องเลยนะครับนี่
ซื้อ
โอ้งามนะครับพี่น้องนี่นะครับ เพิ่งเออบอกข้าวเพิ่นนี่เพิ่นอาจจะพัฒนามาแล้วครับนี่ นะครับเพิ่งหน้าตาเพิ่นสวยเลย นะครับนี่หน้าตางามเลย สวยๆของแม่คำแก้วท้องแปดเดือนท้องพอได้ใหญ่ท้องเป็น
พอธรรมดาเท่านี้ละจ้ะ
อืมพอบ้านเท่านี้นะครับเนาะ
จ้ะ
อืม โอ้นะครับสมุดดีนะครับผมนี่ เป็นสายอีสานนะพี่น้องเด้อนะครับนี่ นะครับแต่ว่าก็น่าจะพัฒนามาแล้วนะครับผมว่าแข้งขาเพิ่น นะครับ สวยนะครับนี่เนื้อหนังดีหนังหนาดีนะครับ นะครับขวนสองทางก็มีนะครับผม คอเปิดสวยเลยนะครับไปหูหักนิดนึง นะครับอ่องคงอ่องคอนะครับ ชัดเจนเลยนะครับเอาวันนี้ครับแม่คำแก้วเลยเนาะ
จ้า
ทองแปดเดือนประกันทองนะครับประกันความสูงอยู่ร้อยสามสิบเก้า
จ้า
นะครับผมแต่เกินนี้เดียวเนาะเห็นเนาะคิดว่าเกินนี้เดียวแต่ขึ้นอยู่กับท่ายืนเนาะถ้าขึ้นกับท่ายืนท่ายังเพิ่น
จ้าแม่นอยู่ มันอยู่ซื่อๆ
นะครับ ถ้ายืนดีๆกันร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับพี่น้องนะครับแต่พี่เอประกันไปร้อยสามสิบเก้าทองแปดเดือนนะครับของแม่คำแก้วพี่เขียวสิเปิดเวลาไปเลยพี่
แสนสองห้าพันจ้า
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันนี่เนาะ
จ้าต่อได้จ้า
ต่อรองเนี่ยต่อรองได้ปะ
ต่อได้จ้า
ต้องต่อ <laughs> นะครับผมเอานะครับพี่น้องทนอกสนใจนะครับโทรสอบถามนะครับเบอร์โทรเตคลิปของพี่เขียวนะครับ พี่เขียวตอนนี้ครับบ้านไหนพี่
บ้านดอนขี้เหล็กจ้า
บ้านดอนขี้เหล็กตำบล
ตำบลนาคำอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจ้ะ
ครับ จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะเข้าเบิ่งต้นตัวเอานะครับนี่ งามๆเลยนะครับแม่คำแก้วทองแปดเดือนประกันท้องนะครับ ความสูงกันร้อยสามสิบเก้าบวกนะครับสนอกสนใจก็โทรสอบถามพี่เขียวได้เลย นะครับผมไก่ๆก็ลองพูดคุยกันเบื้องในเนาะ นะครับ
จ้ะ
รถส่งรถยังกะ บริการกันเบื้องนะครับวันนี้บ่ตันก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เขามารับชมนะครับคลิปจนจบนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพบกันคลิปหน้าวันนี้ผมกับพี่เขียวลาแล้วสวัสดีครับพี่เขียวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ